วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่บนเลขที่ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด ซอยนวลจันทร์ ห้าสิบหก แยก สาม แขวงนวลจันทร์ เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร เป็นสถานศึกษาที่อยู่ในกลุ่มโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ และเฉลิมพระเกียรติ ในกรุงเทพมหานคร ของกระทรวงศึกษาธิการ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ด้านการเร่งรัดการเพิ่มปริมาณการผลิตช่างเทคนิค และช่างฝีมือในสาขาที่ขาดแคลน และจำเป็นต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม มุ่งเน้นวิชาชีพในสายปฏิบัติการ เพื่อสนองความต้องการของตลาดแรงงาน และเป็นการสร้างความร่วมมือให้กับสถานประกอบการทั้งในภาครัฐและเอกชน โดยได้รับพระราชทานชื่อสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่า วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ ปณิธาน มุ่งเน้นที่จะพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เป็นเลิศทางด้านวิชาชีพ และเทคโนโลยีเฉพาะทาง คิดเป็น ทำเป็น มีจิตสาธารณะ มีความรู้ มีทักษะ มีคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สู่โลกยุคใหม่ ตอบสนองความต้องการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศชาติที่ยั่งยืน ปัจจุบันวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ มีนักเรียนนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยยี่สิบ คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายน้ำมนต์โคสโก ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ นายธานีกิมทรง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร และดอกเตอร์นิภัทราสูงพิไล รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ จัดการเรียนการสอน สอง หลักสูตรได้แก่ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอน แปด แผนกวิชาดังนี้ แผนกวิชาเทคโนโลยีโทรคมนาคม แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนกวิชาการบัญชี และแผนกวิชาอาหารและโภชนาการ ความโดดเด่นของสถานศึกษา ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการ มีความเป็นนักวิชาการที่มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาการเรียนการสอน และการพัฒนาองค์กร มีกลยุทธ์ในการดำเนินงาน มีการวางระบบการบริหารจัดการที่ดี ส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการ และการพัฒนาการดำเนินโครงการต่างๆของสถานศึกษา วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ เป็นสถานศึกษาที่มีความพร้อมด้านอาคารสถานที่ ด้านบุคลากร เครื่องมือ และครุภัณฑ์ อุปกรณ์ที่ดีและทันสมัย ที่จะให้ความร่วมมือและสนับสนุนการดำเนินการจัดการศึกษา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ และทำประโยชน์แก่ชุมชน และทั้งหมดนี้คือเครื่องยืนยันถึงความเป็นเลิศ ความเป็นสถาบันอาชีวศึกษา ที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณูปการในทุกๆด้าน วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศ มีความมุ่งมั่นที่จะผลิตและพัฒนากำลังคนด้านอาชีวศึกษา ให้ดีเยี่ยม ทั้งด้านความรู้และทักษะฝีมือ ให้คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน ควบคู่กับการมีคุณธรรมจริยธรรมสืบไป